ครับมาเฮ็ดบุญน้ำกัน นะครับปักกฐินอยู่ที่นอนนาคาเฟ่นะครับ พี่น้องไปหามาแวไปบ่ถึกมาบ่ถึกปักที่นอนนาคาเฟ่มหาสารคาม นะครับแล้วพี่น้องสิมาหอดจอดถึงทันที นะครับโดยเฉพาะ วันที่สิบแปดครับทั้งวันทั้งคืนนะครับเฮาสิมีคอนเสิร์ตอยู่ที่นี่ครับนอนนาคาเฟ่ นะครับแล้วก็วันที่สิบเก้าตอนกลางวันนะครับตั้งแต่เวลาสิบโมงเช้าเป็นต้นไปนะครับเฮาสิมีการ ละเล่นครับมหรสพครบงั้นกันครบถ้วนครับอยู่ วัดบ้านโคกล่ามนะครับตำบลโคกล่ามอำเภอบรบือ
ตำบลบรบือ
แม่นจะบอกถึงตำบลตำบล
ตำบลบรบือ
โอตำบลบรบืออำเภอบรบือครับพี่น้องครับ สิบโมงเช้าไปต้นไปนะครับถึงสิบโมงครึ่ง ผู้บ่าวผู้พักกินเขาเนาะสิบโมงครึ่ง เออนักร้องมันก็ร้องต่อคือเก่านั่นแหละครับนักร้องมันก็ร้องคือเก่า นะครับ จนฮอดพูดแล้วครับพี่น้องครับบ่ายสองบ่ครับบ่ายสองโมงเนาะนะครับบ่ายสองโมงแม่นบ่ครับพ่อผู้ครับ
ครับ
บ่ายสองโมงเพิ่นแห่บ่แห่จักโมง
โดยประมาณโดยประมาณ
โดยประมาณนะครับบ่ายสองโมงโดยประมาณ นะครับกสิ เพิ่นกสิทำการแห่ครับแห่อ้อมบ้าน เมื่อนั้นเฮาสิ ปักยอดกฐิน เฮาสิมานับยอดกฐินกันครับว่ายอดกฐินเราจะหมานหรือไม่นะครับที่ฮู้กันวันที่สิบเก้านะครับเฮาอาจสิตอนนี้เฮา มียอดอยู่ที่ สองหมื่นแปดพัน นะครับ สองหมื่นแปดพัน นะครับบ่แม่น สองหมื่นแปดพัน บ่แม่น สองหมื่นแปดพัน กีบ สองหมื่นแปดพัน นะครับ เรามียอดไว้แล้วนะครับจากพี่น้องทางพุ่นละครับ
โอ้พ่อคุณเอ๋ยน้องเคยฟังเขาเล่าครับ
ทาง จากต่างประเทศนะครับพ่อฮักแม่ฮัก
ว่าคนหัวล้าน
บ้านศรีวิไลเฮานะครับโดยเฉพาะเป็นพ่อฮักแม่ฮักอีหล่าหน่อยธิดาเล่าเฮาเนาะ
เพลงนี้จากใจแม่เตือนอยากร้องให้พ่อโก้ โอ้พ่อคุณเอ
นะครับต้องกราบขอบพระคุณมากมาย
๋ยน้องเคยฟังเขาเล่าขาน
นะครับที่เพิ่น
ว่าคนหัวล้าน
มารวมเป็นเจ้าภาพกฐินร่วมกันนะครับ
นั้นไม่ดีหลายอย่าง ล้านมึงล้านี
ป นี้เป็นกฐินสามัคคีนะครับพี่น้องครับเป็นกฐินสามัคคี
ล้านบนหัวรถเด้ อ ล้านบนหัวรถดิบ่เป็นล้านแต่ตรงกลางเลยของพ่อโก้
นะฮะเป็นเจ้าภาพร่วมกันหมดทุกคนเลย
ฝากให้ใครนะ
บัวที่เป็นไพ่มากกระสร้างครับเข็มดวงหนึ่งก็เป็นเจ้าภาพ
จากใจไม่เตือนฝากถึงพ่อโก้
เหรอ
เงินสลึงหนึ่งก็ได้เป็นเจ้าภาพนะฮะ อ่า โดยเฉพาะ มันเป็นอย่างคือตัดดูเลยครับพ่อครู ไม่มันตัดปุ๊บตัดปุ๊บ มันเป็นอย่างฮะ หรือว่ามันอยู่ไกลบ่สัญญาณ
เอา
บ่ไกลนะเนาะอ่าบ่ไกลบ่ไกลอ่ามันบังต้นไม้บ่เหรอ
เอาตัวนี้ไปลองดีกว่า
เอออาจสิบังต้นไม้จักหน่อย
อาจอาจจะเป็นตัวนั้นอาจจะเป็นไม้ไม้สองตัวที่อาจจะเป็นไม้หนึ่งก็ได้
อ๋อไม่สองไม่หนึ่งมันมันสิตัดปัดตัดปัดนะครับ
เช็คโอ้ โอ้พ่อเพลงนี้จากใจแม่เตือนมอบให้พ่อโก้นะคะ โอ้พ่อคุณเอ๋ยน้องเคยฟังเขาเล่าขานว่าคนหัวล้าน <laughs> นั้นมีดีหลายอย่าง รักคนหัวล้าน
เอามาลองดู
ล้านมั่งล้านมีในที่ ตัดคือเก่า
ตัดคือเก่าครับตัดปุ๊ดตัดปุ๊ดทุกไมค์ มันเป็นเพราะอะไร อาจจะเป็นที่สัญญาณหรือเปล่าครับ สัญญาณอาจสิบ่ถึงบ่ฮะ
มันก็สีสูเนียวหั่นละ
เป็นครัวตกแตกจดแจ๊ดจดแจ๊ดพร้อม
ตัดต้นไม้
นะฮะ
ก็เป็นที่สัญญาณมันนั่นแหละ
ฮะ
เป็นที่สัญญาณมันนั่นแหละ
สัญญาณเนาะ
จ้ะ มันอยาก ได้มันก็คันมันบ่ตัดเลยมันก็หัวตัวละแสนมันเนาะ
บ่โอ้ยเจ้าหอดพุ่นท้อครับ
ชัว
มันจอดแจ๊ดจอดแจ๊ดนี่คืออหย่างมันอันไหน
เพื่อคันคันอยากไอ้นั่นก็คันมีไม้สายก็เอาไม้สายไปไอ้นี่ดีจะดีที่สุดคือไม้สาย
มันไม่มีนี่แล้วล่ะ <laughs>
แล้วยังเราลองใส่ๆไปก่อน
เนาะทูๆไทยๆไปเนาะ
มันก็สิเรียนมาบ่มันก็แล้วไป
โอ้ยอย่าว่าสิ่งสั่นท้อครับเอ้
เดี๋ยวถ้าคุณมันว่าง เอาแกมันดัง
<laughs> เออว่างฮะ นั่น ไม้นี้นี่รู้สึกว่าจะดังมาก
ตัวไหน
ดังแต่เนี่ยไม่ที่ที่ดาต้าซื้อกันมาเมื่อกี้
เดี๋ยวเช็คมึงดู
นะครับ
ตัวไหนตัวไหนเอาเบาไปเรื่อยๆโอ้ยเอาไปเป่าตัวเดียว
เออ ที่ละอันบ่
ย้อนแสง
<laughs> นี่ละไม่ตัวนี้ละ เอ
เอา
อ่า ตอนนี้ คอยลงแล้ว บอบาลานบอเสมอ ขึ้นอีกจักหน่อยหนึ่งครับ เออเออประมาณนี้ครับอันนี้ ประมาณนี้นะฮะแล้วฟังเบิงอยู่ข้างนอกมันตัดบ่ครับ รู้สึกตัดบ่
ก็
บ่ตัดบ่ แสดงว่าตัดแต่มอนิเตอร์บ่ หรือจังได
แล้วเราก็ปกติ
น่าจะ
เออตัดแล้ว
เฉพาะนะให้บ่ตัดปักตัด
เช็คไหมไปคือคือคือตัวนี้จะดีกว่า
เนี่ย
เออตัวนี้จะดีกว่า
ตัวนี้มันบ่ โอ้ย มันก็บ่ดี
เช็คระบบครับ
ต้องหามาต้องหามาไปเพราะว่า
คือกันล่ะ
ตอนนี้กำลังเช็คระบบครับอาจารย์กำลังเช็ค
ตัวนี้เป็นเบอร์สอง
บ่
ระบบอยู่
ในตู้มันจะเป็น
โอ้
เป็นทุกยี่ห้อ
แต่มันก็ตัดน้ำกันอยู่ดอก ตัดน้ำกันก็บ่เป็นหยังดอกเนาะ เออเอานะครับ
บัดนี้
เสียงจ้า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 
บัดนี้เอา เอาบอร์ดไฟมา
มันยังมันยัง อยากเป็น นะครับ
เอา
มันคือจังจวดแห้ง จนหูดับเลย เมื่อกี้เห็นไหม
โอ้ก็ไปจ่อครับว่ามันจวด
เอาประธานจับมือครับลูกค้านี่ครับเป็นยังไงจับมือครับ
ขึ้นยุครับคันอยากได้หลายคนนี่ก็ลงทุนอีกสองแสน
สองแสนสองแสน สองแสน
โอ้ยไม่ไหม
โอ้ย มันตัดเนาะอ่ะเป็นยังครับโอ้เป็นยัง แต่ว่าไมค์ตัวนี้ก็โอเคอยู่ ฮะโอเคอยู่ เอา เช็คเช็คเช็ค
เซ็กเซ็กได้อยุ เอา วอนพี่รักเดียวใจเดียวให้คนลือลาน หัวใจอย่าได้แบ่งปันร้อยพันหญิงงามตามเธอ รักเดียวให้ลูกเขาลือผู้ชายใจซื่อมีพี่เท่านั้นเออ วอนพี่รักจริง อย่าเชื่อแค่แค่เขาฝัน วอนพี่ให้รักฉันทุกวันเช้าเย็นเต็มเปี่ยม รักแท้ใช่รักเทียมเทียมไม่มีเล่ห์เหลี่ยมหวังหลอกลวงกัน หัวใจนั้นผู้ใดปันขอสื่อยาใจถ้าแม่นขายก็ขายน้องขายห้องท่าใดรักสวยถึงแม่นมันแพ้ใครจะแกงว่ามาเลยอ่ะขายทั้งลากขายทั้งรูปหล่อสิขอสวยไปสอดกอดคู่ กลัวอายจะรักลวงกลัวดวงไม่สมคงที่ กลัวอายไม่ปราณี กลัวพี่เขาเป็นเพียงทางผ่านรู้ไหมใครที่ทรมานถึงสิ้นลมปราณขอฝากใจเพียงเธอ ละเมอหลายคืนหลายคำละเมอหลายคืนหลายคำละกำหลายครั้งหลายเราหากเขาเราหัวเราฟ้านางหนาไม่นางหินดึงอยากกินแล้วก็กินไม่ลงนะเรามองเราเหมือนคนเกตตายขอ วอนพี่ชาย ฮักเดียสองร้อยสองร้อยเด้อเออเออเออ เออ เซ็กเซ็ก ยายรุนคะ เพลงนี้จากใจแม่เตือนมองให้พ่อโก้
เช็คเช็ค เอาลงอีกจักหน่อยก็ได้ครับเอา
โอ้พ่อคุณเอ๋ยน้องเคยฟังเขา
เอาลงอีกหน่อยก็ มันถ่วมหมด
ฮะ เอา เพลงนี้มวนดิ
ไอ้ตัวนี้ มันบอกความกันบ่ได้บ่
หัวลานนั้นมีดีหลายอย่างไง ลานมั่งลานมีลานมันหัวละเกิน
เชะเฮ้เฮ้
จากกันวันออกพรรษาทั้งเอมันตาน้องก็ยังเฝ้า คอย คอยละคอยอายทั้งปี คอยละคอยอายทั้งปีเสว่าฮักน้องคนดีเป็นยังบ่มีจอ มาจากกันที่กาลสินธุ์น้ำตาไหลอยู่นี่เขาไปกอด
เอาลงอีกจักหน่อย
บอก ไป ไปแล้วให้รอ ไปแล้วไปแล้วให้รอลืมสาวฟันนางเคยห่อข้าวเหนียวให้อายไปกิน ของบ่คิดพอ บ่อึดบ่งอจะไม่พอคนใจหิน จะดอกฟ้าตัวไอ้คงลืมดอกดิน สุกุราสาวนาคงเวทวิน สุกุราสาวนาคงเวทวินถึงตายแดดดินคงสิไม่มาโม อายคงมีเจ้า
ถ้ามา
แล้วเจ้าของแล้วว่าหันตาจะมาลำแต่งานทำคือผลคงลืมน้องผู้อยู่คอยจังแม่นเบาสู่ปล่อยหัวอกพังดังปอง
สุดยอด เฉพาะเสียงไมค์
ดังปองหัวอกพังดังปอง ตั้งตารอทุกวันไม่เคยเลือนหายตั้งตารอทุกวันไม่เคยเลือนหายนี่หรือผู้ชายหัวใจของทำด้วยเห็น ไปต้นไม้ไปกินหมูแห้งสุกี้เจ้าไปกินหมูแห้งสุกี้ไปมีคนก็ของกายอยู่คงคงสุขและล้นมาหุ่นแต่ผู้สาวน้องแต่ข้ามีแฟนหลายคนนั่งแต่วันลอยใช้ปืนดีสาวกาลสินธุ์เมื่อวางแล้ว โอ้ โอ้พ่อคุณเอ๋ยน้องเคย โอ้
หลายลำควรนี่